อ้าวก็ฮัลโหลโยเฮสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมอยู่กับผม BY starmp ครับผมก็อยู่ใน มินิเกมที่มีชื่อว่า skywars นะครับผมก็อยู่ในเซิร์ฟของ Hypixel นะครับผมก็ ผมขอบอกอะไรอย่างหนึ่ง ตัวอัด action สุดสมบูรณ์ โคตรดีใจ อันนี้ก็ ID แท้นะครับผม ผมก็ไปซื้อมานะครับผม มือสองของผม550ทูนะครับผม
เล่นเป็นแน่นอนครับผมแล้วกด
โอ้โห วันนี้รอบนี้ของไม่ดีเลย
ผมมือสามไม่ให้ดูเป็น
ผมก็ถ้าผมเล่นกากก็ เออนะ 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 เมื่อกี้เห็นใครนะ
ใช่ ที่มันแบ่งเล่นออนไลน์แบบทางเขา ต้อง ให้กับ
เดี๋ยวแม่งรอ
อันนี้เจาะปาก
เฮ้ย เนียนเนียน เฮ้ย มีคนเนียนมาหาผมว่ะ เอ้าเหี้ยกดผิด โอ้ย มีคนทักกาลีน่า โอ้ยเอ้ย Hey guy เอ้า Hey guy Hey guy Hey guy
เจาะนั่นแหละไอ้เจาะ
Hey guy
ไอ้เจาะเข้าเนี่ย ไอ้ตรง
แม่งรำคาญ
แล้วหมอ
Hey guy Hey guy Hey guy
เล็ก
Hey guy Hey guy ตบ
เนี่ย มันเจาะตามร่องนะ
แม่งปาสโนบอลอัดหน้าผมวะ
แล้วมัน
โอ้ยค้างค้างค้างแหลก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  ค้างค้างแหลกแหลก
เจาะเข้า
ไปพอพอ แล้วว่าเราต่อไปตรงกลางเหอะ เดี๋ยวไม่ได้กินเขา รอบนี้ไม่ดีเลยอะ
เก่งบอกเก่งมาบ่อยครับ นอก
โอ้ยแหลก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 มาก
โอ้ย
แม่นะโมร้อง
เข้า
โอ้ น้องผมร้องนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ได้ใส่วะ เป็นไปได้ โอเคเพื่อน โอเคเจเจเจอคนหนึ่งคน เฮ้ยปลามันตกระบาดีไหม เฮียไม่แม่นนะ ไม่แม่นะไม่แม่นะ ไอ้เฮียแม่งมียากันไฟยัดเข้
แล้วก็พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนทักกันเลยหน้าดูแป๊บนะ โอเค
ต้มมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เคยได้กินเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าที่กินก็ไม่ทำยอด น้องแค่ เราไปกันด้านไหนไม่รู้ว่า
เนียน jingle bell เนียน jingle bell jingle bell jingle all the bell เลย โอ้ my god เฮ้ยได้ยินเสียงคนต่อบล็อกเปล่า ได้ยินนะ เฮ้ยมาแล้ว ไหนวะมาทางไหนวะ มันยิงธนูอ่ะใครยิงวะ โอเคกูเห็นแล้วสัตว์ โอ้ my god กูจะตกกูจะตก โอ้ฮะ ชนะเหรอ
คือ
จีจี
ออกมาเลย
ชนะ ชนะ ชนะ
นี่เป็น3 ทุ่มมั้ง
ชนะชนะโอ้โห รอบนี้ชนะไปนะผมก็ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย